สวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็น คลิปที่สองสำหรับเย็นนี้ ตอนนี้เวลาหนึ่งทุ่มสามสิบสองนาทีหนึ่งทุ่มสามสิบสองนาทีนะครับนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับมาผมขอขอบคุณทุกคน ผมขอบคุณจริงๆนะครับ ทุกคนที่มาติดตามก็ดีที่ที่ผู้เดินผ่านก็ดีนะครับ ผมเป็นคนชอบคุยชอบพูดนั่งพูดอยู่คนเดียว ใช่ไหมครับ คือจะให้คุยกับใคร ฉันก็ไม่ได้คุยกับใครเลยนะ แต่ว่าฉันเป็นวาสนา ฉันเป็นวาสนฉันมีวาสนาพูดนะฮะกวางการที่เราออก การที่เราเข้ากล้องเนี่ยมันจริงมันมันไม่ได้ยากเลยนะ ไม่ได้ยากเลยครับ ขึ้นอยู่กับแต่ละคน บางคนชอบบ่น ชอบหาเล่าคนนั้นคนนี้เล่าคนนู้นคนนี้เนี่ย คือผมไม่ได้เล่าเรื่องใครเลยนะครับ แต่ทุกคลิปทุกวันเนี่ย คือผมผมก็เล่าเรื่องชีวิตประจำงาน ชีวิตประจำวัน เรื่องที่การทำงานว่าคนเราทำงานอะไรมาบ้าง ทำงานเหนื่อย ทำงานอะไรไม่เหนื่อยมั่งนะ ผมก็คุยเรื่องงานอยู่ แต่ละคลิปก็ไม่เหมือนกันนะ มันใกล้เคียงกันนะครับนะ แต่ก็ยังมีอันเก่าและอันใหม่ ส่วนๆกันมานะ ก็ยังไงก็ดีอยากให้ทุกคนมีกำลังใจเข้ากล้องและลงคลิปทุกวันนะครับ เหมือนกับผมนะบางคือบางวันเนี่ยผมจะได้ลงคลิปประมาณสองคลิปสามคลิป อาจจะไม่เกินสามคลิปแต่ละวันเนี่ยนะ ถ้าไม่ใช่วันเสาร์ ถ้าวันเสาร์ก็อาจจะมีเวลาหน่อยหนึ่ง วันอาทิตย์ก็อาจจะมีเวลานิดหนึ่ง พอพอลงได้ครับถามว่าเราเราอัปโหลดคลิปวิดีโอลงตอนไหน ตอนหกโมงเย็นหกโมงเย็นถึงสามทุ่มนะฮะอัดไปเลย ถ้าคุณมีเวลาลงไปห้าหกคลิปสิบคลิปก็ยิ่งดีนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะ ลงไปเลยนะครับ แต่ห้ามเดือดร้อน ห้ามอ่าอ่าห้ามเล่าขวัญคนโน้นคนนี้นะฮะแต่แต่ก็มันเป็นความสนุกสนานแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะ ก็อยากให้ทุกคนมีความคิดใหม่ๆ มีความรู้ แต่ก็ต้องเรียนรู้ทุกวัน ก็ต้องเรียนรู้ทุกวันนะครับนะก็ยังไงก็เราเราได้มาพบกันได้มารู้จักได้มาเห็นหน้าเห็นตากันไม่ว่าคนอยู่ต่างประเทศคนอยู่คู่บ้านคู่เมืองอย่างเงี้ยมันก็ดีไปอย่างหนึ่งนะโลกนี้สมัยนี้คนเราหาเงินใน YouTube หาใน Facebook ใน TikTok เยอะเยอะนะครับ ก็สำหรับเย็นนี้ก็คงจะมีแค่นี้นะครับ ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ ยังไม่ได้อาบน้ำเลยนะตอนนี้ ทุกคนนอนหลับฝันดีกันนะ